อ่ะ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  วันนี้ก็มาถึงแล้วสินะ <coughs> เอ๊ะ วันที่ฉันจะได้แก้แค้น พวกนี้ แต่ทำไมฉันโดน แต่ตอนนี้ฉันว่าฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีของเลย นี่ไงใครบอกกูไม่มี เฮ้ย ใครมันห้าววะ มาเด มาเด ใครมันห้าว วันนี้ฉันมาแก้แค้น ให้ หนำใจไปเลย ฉันพกปืนมาเต็มระบบ มาว่ะ ใครอยากจะวัดฉันก็มา ความแค้นนี้มันเต็มอก วันนั้นมันไล่ฆ่าผม แบบมันไม่มีเยื่อใยไม่มีความสงสาร แป๊บหนึ่งหิวข้าวขอกินข้าวไปด้วยฮะ อืม เออเอออา เราต้อง เอาชีวิตรอดให้พ้นคืนนี้ให้ได้แล้วกันนะครับ อืมเราขุดขุดดินก่อนขุดดินก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผึ้งแม่ง ผึ้งเยอะว่ะ ต้องอยู่ไหนวะ อย่ากวนได้ไหมอ่ะ ถือว่าพี่ขอล่ะ อืม เอาแตงโมครับ เราไม่มีแนวกินนะ เรามีแค่แอปเปิลทองอันเดียวน่ะ แล้วก็กินไปแล้วอันหนึ่งโอ้ อะไรของ วันนี้เราก็ขุดดินรอค่ำนะครับ จะอะไรกับกูนักหนาเนี่ย กูจะตายห่าละ แค่โดนผึ้งต่อยก็จะตายแล้วเนี่ย โอ้ย มีแนวกิน ยี่สิบอัน แจ่ม มา มันจะค่ำตอนไหน ผมว่าเราต้องออกจากป่านี้นะครับ อืม ตอนนี้เราอยู่ในป่าดงดิบ ที่มีแต่ ผีหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เศษอาหารติดซอกฟันครับ <laughs> โอ้ ไม่แตงโมเพิ่มเพิ่มน้อยอย่างวะ แล้วจะเอาถามว่าผมขุดดินไปทำไมเอาแบบ ขุดดินไปขัดห้างนะครับผม อืม เราจะเอาไปขัดห้างนะ ขัดห้างกลางป่าไว้ยิงผีพวกนี้นะครับ ผมขอแค่พ้นผ่านคืนนี้ไปและผมรอดตายแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็ถือว่า พอใจแล้วครับคืนนี้ไม่เอาอะไรเยอะแยะ เหมือนเราขุดดินรอรอมันแบบรอเวลามันค่ำอะครับ เพื่อความแค้นมันเต็มอกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เอ้า ทำไมผมไม่เห็นวะ บุกดีไหม โอ้แล้วทำไมกระสุนผมมีน้อยวะ ผมไม่ได้เอากระสุนมาเยอะ ผมไม่ได้เสกกระสุนมาด้วยว่ะ ไม่เป็นไรต่อให้ มันจะค่ำได้ตอนไหน ผมไม่ไหวละ
Few moments later.
พึ่งอะดิ แนวที่ผมไม่โอไม่เคที่สุด อื้อหือลำบาก ลำบาก ลำบน ต้องตัดไม้ ขวานก็ไม่มี แตกเถาะ แตกเถาะ มือเนี่ยจะแตกแล้ว เออ นี่แหละครับ คืนนี้ เดี๋ยวเราจัดแต่งห้างแล้วกันนะ ผมว่าแม่งมาแน่แหละ พวกนะ รอ รอค่ำ ปืนพร้อม ปืนกูพร้อมแล้วแค่นั้นแหละ ถ้าอยากกินก็เข้ามาครับ ผมพร้อมให้กินผมจะไม่นอน เพราะมามือนี้บ่ย่านผีดอกเดอ มามือนี้บ่ย่านผีดอกเดอ มามือนี้บ่ย่านผีดอกเดอ ค่ำดิวะ <coughs> เออทำอะไรได้เยอะแยะ ทำอะไรรอได้เยอะแยะ มันไม่ค่ำสักที หวั่นหรือเปล่าวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงในเกมกรี๊ดหรือเสียงอะไรวะ หรือเสียงเด็กข้างบ้านผมเนี่ย ผมได้ยินเสียงเข้ามาในหูฟังเนี่ย อืม ไม่รู้อะ เดี๋ยวรู้มันจะค่ำแล้วครับ ดักยิงหลักรอมายิงมึงมาทั้งคืน วันนี้แหละไอ้ผีเวร มึงห่าวนัก ห่าวนักนะมึงนะ เฮ้ย มาแล้วครับ ค่ำคืนที่เรารอคอย มาแล้วครับ มาแล้ว มาว่ะ มาว่ะ ค่ำคืนที่เรารอคอยมาถึง ในที่สุดมันก็มาแล้วสินะ ถ้าผมไม่ไหวผมจะลงเป็นนัวเองแหละ ตอนนี้ผมขอแบบดูลาดลาวก่อน ว่าการเข้าป่าเขาบอกไม่ให้ลงจากห้างครับ แต่ผมจะลงอ่ะ เฮ้ย มาละตัวหนึ่ง มึงมาแล้ว มึงมาแล้วเหรอ มึงมาแล้วเหรอ ตายหนึ่ง โดน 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 มาป่ะ เฮ้ย Shopee แจ้งเตือนอะไรอะ มืดมากครับ มืดสนิทครับ ในป่าลึกแห่งนี้ มืดสนิท มืดสนิท มิสหาย เจอป่ะ เจอป่ะ เฮ้ย จะตก ตกไม่ได้นะ ตกนี่ก็แย่อยู่ครับ อืม ผมว่าโล่ไม่จำเป็นหรอกสำหรับเรา ว่าไล่ยิงเลย ไม่ไหวละ นี่ไง ไอ้เคียนี่มึงมาละ ฟ้าสว่างแบบนี้ มาดิ กูกลัวเหรอ กูกลัวเหรอ ผมบ้าคลั่งเลย ผมบ้าคลั่งเลยวันนี้ผมวิ่งไล่ วันนี้ผมมาแก้แค้นเว้ย เฮ้ย แล้วทำไมมันฆ่ากูล่ะ ผมยิงสู้มันไม่ได้เลยเหรอ ไม่ไหวละ กูไม่ไหวละ กู game mode แล้วกู game mode เฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมมันกดทำไม่ได้อะ อี ตีผมดิ เฮ้ย มาดิ มือว่าสู้ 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 มือวัวสู้นะครับ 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 มือวัวสู้ มือวัวสู้ มือสู้ สู้ สู้ กูมาแก้แค้น กูมาแก้แค้น กูไม่ได้ยาน เรากลับไปตรงนั้นได้นี่หว่า กลับไปเอาของไม่ต้อง game mode ครับ เรา เราจะไม่โกง แค่นี้ก็โกงพอแล้วละ ขนาดโกงกูยังตายเลย โอ้ ไม่เว้ย ผีมันโกงไอ้เหี้ย ยิงมันไม่ได้เก่งอะไรหรอก มันโกงเฉยๆนี่แหละ ผมยิงมันไม่ได้ไง แล้วกูมืดจัดกูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย โอ้โห อืม กูตาย เนี่ย ผมมาสู่จุดนี้อีกแล้ว สู่จุดที่แม่งไม่มีทางสู้ สังคมมันบีบอ่ะ สังคมมันบีบที่ทำให้ผมต้องเป็นอย่างนี้ ผมจะกลับไปจุดสีเขียวอีกสี่สิบเมตร แล้วกูติดอะไรอ่ะ โอ้ ให้กูเกมโหมดซะ แม่ง ทำไมผมกด โอ้ย อีเหี้ย เก่งยังเลยนะพวกมึงเนี่ย มันล่ออ่ะมึงเจอกู มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู มึงห่าวใช่ไหมมึงห่าวใช่ไหม มึงห่าวใช่ไหม ไม่น่ามันเป็นชุดทีเดียวไม่ได้อ๋อนี่ไงได้ละ แอปเปิลทองมา แล้วก็เนื้อมา ดาบอาวุธเอาไว้สู้ประชิด ก้อนนี้ นี้ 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 มาดิ มาดิอย่าพึ่งแจ้งนะ อย่าพึ่งแจ้งนะถือว่าพี่ขอ ถือว่าพี่ขออย่าพึ่งแจ้งอย่าพึ่งแจ้งได้ไหม ผมจะเอามาเลยทำไมเพราะว่า ผมไม่รู้นะว่ามันกระสุนเอาอยู่ตรงไหนผมก็ เล่นครั้งแรก ก็อย่าว่าให้กันตรงนี้นะครับก็อายเขาหน่อย
อย่ามาว่าให้กันตรงนี้อายเขาหน่อย
มากูพอละ แค่นี้กูก็เหลือเฟือ สำหรับพวกมึงละ มา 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 มามึงไปไหนละมึงไปไหนละ มึงไปไหนละ มึงไปไหนละมึงไปไหนละ มึงไปไหนละเออเออ เออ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 แตกอีกแล้ว เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย มาดิสัตว์ มาดิสัตว์ ขอโทษขอโทษครับคำหยาบหยุดหลุดเยอะเกิน มาดิ มาดิ เฮ้ยกระสุนหมด ทิ้ง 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 ผมจะสู้ไอ้สีดำๆได้ไหมวะคนดู ผมถามหน่อย ผมจะสู้มันได้ไหมอ่ะ ไอ้ตัวสีดำๆอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาเพื่อนผมมาถล่มด้วยนั่นแหละ ผมสู้คนเดียวไม่ไหวป่ะผมต้องมีเพื่อนคู่หูดูโอผมมา ไหนอ่ะผีไม่เห็นมาเดือดเลยอ่ะ มาเดือดเดือดดิ จะแจ้งแล้วเนี่ยโอ้ มาปะ มาปะมึงมามึงขึ้นไปทำ ขึ้นไปทำเชี่ยอะไร ขึ้นไปทำเชี่ยอะไร ขึ้นไปทำไม มึงมาทำไม ทิ้งครับ มา มึงมา มึงมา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  เฮ้ย มึงมามึงมา โหย ปาด มึงมาขอส่วนบุญกันเหรอมึงมาขอ ขอส่วนบุญกันเหรอ มาขอส่วนบุญกันเหรอมาขอส่วนบุญกันเหรอ มาขอส่วนบุญกันเหรอ ลงไปล่ายันถ้ำเลยมา มา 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 เอาแจ้งโอ้โหอะไรอ่ะแจ้งแล้วเหรอ อู้มันก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ครับเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์ คลิปหน้าผมจะถล่มมันให้ยับให้เละกว่านี้ผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะไปฝึกยิงปืนให้แม่นกว่านี้ด้วยนะครับ